สาขาวิทยาศาสตร์ คณะครุศาสตร์ ราชภัฏโคราช มีอะไรน่าสนใจ ตามไปดูกันเลย ซึ่งในสาขาของเราจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับด้านครุศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ไปพร้อมๆกัน น้องๆ จะได้เรียนในห้องเรียน ปฏิบัติการเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ และมีอุปกรณ์อย่างครบครัน บอกเลยงานนี้สนุกอย่างแน่นอน
นอกจากจะได้เรียนทฤษฎีสนุกๆกันแล้ว น้องๆ จะได้ทำกิจกรรมในห้องเรียน ไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่ม งานคู่ งานเดี่ยว หรือว่าจะเป็นการสอนในชั้นเรียน รับรองว่าน้องๆ จะได้โชว์ความสามารถอย่างเต็มที่แน่นอน
ในปี 67 นี้พิเศษสุดๆ นอกจากน้องๆ จะได้เลือกเรียนตามหลักสูตรแล้ว น้องๆ จะได้เรียนวิชาเสรี ไม่ว่าจะเป็นวิชาโคราชจีโอพาร์ค กิจกรรมสื่อสารทางวิทยาศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และเทคโนโลยีเพื่ออนาคต ภาษาอังกฤษสำหรับครูวิทยาศาสตร์ และอีกมากมายที่น้องจะได้เลือกเรียนกันเองแบบจุกๆ
รู้หรือไม่สาขาวิทยาศาสตร์ของเราถูกเปลี่ยนมาจากสาขาวิทยาศาสตร์ทั่วไป ซึ่งเป็นหลักสูตรเก่า ทั้งนี้นะคะ เพื่อโอกาสสอบเข้าบรรจุของน้องๆ ก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ ค่ะ
ซึ่งน้องๆ หลายคนอาจยังไม่รู้ว่าทางสาขาวิทยาศาสตร์ของเรามีกิจกรรมเด่นทางด้านบรรพชีวินและดาราศาสตร์ ในพื้นที่โคราชของเราก็มีแหล่งเรียนรู้ให้น้องๆ ได้ศึกษา ไม่ว่าจะเป็นโคราชจีโอพาร์ค พิพิธภัณฑ์ไม้กลายเป็นหิน และแน่นอนว่าถ้าน้องๆ มาเรียนที่สาขาของเรา จะได้พัฒนาทักษะทางด้านดาราศาสตร์และบรรพชีวินอย่างแน่นอน ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ น้องๆ จะได้ออกไปเรียนรู้นอกสถานที่ที่ไม่อยู่แค่ในโคราช ทั้งพิพิธภัณฑ์สิรินธร แหล่งดูดาวต่างๆ และแหล่งเรียนรู้กฟผ.ลำตะคอง รับรองว่า enjoy สุดๆ ต่อมาจะพาไปดูกิจกรรมภายในสาขาบอกเลยม่วนจอยสุดๆ มีอะไรให้ทำแบบเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมพี่รับน้อง กิจกรรมวันวิทยาศาสตร์ ที่น้องๆ จะได้ส่งเสริมความกล้าแสดงออก และพัฒนาทักษะการเป็นครูวิทย์ และนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมค่ายบ้านวิทยาศาสตร์สานสัมพันธ์ จากพี่สู่น้อง ที่น้องๆ จะได้ออกค่ายไปทำจิตอาสาพัฒนาโรงเรียน พร้อมๆ กับการให้ความรู้ทางด้านวิทยาศาสตร์ รับรองกิจกรรมนี้ enjoy กันทุกคน และกิจกรรมพัฒนาความเป็นครูที่น้องๆ จะได้พัฒนาทักษะความกล้าแสดงออก ความเป็นผู้นำ นำความรู้ที่ได้ในห้องเรียนไปออกแบบกิจกรรม ไม่ว่าจะไปที่ไหน น้องๆ จะได้รอยยิ้มและเสียงหัวเราะกลับมาเสมอ ควบคู่ไปกับความรู้อย่างเต็มที่ในแบบฉบับ Active Learning และอีกหนึ่งกิจกรรมเพื่อส่งเสริมการพัฒนาในหมู่คณะ กิจกรรมสานสัมพันธ์วิทยาศาสตร์ ที่น้องๆ จะได้ทำกิจกรรมร่วมกับสาขา ฟิสิกส์ เคมี และชีววิทยา รับรองกิจกรรมนี้สนุกสุดๆ และอีกหนึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้เลยก็คือ น้องๆ จะได้ออกไปสังเกตการสอนในโรงเรียนตั้งแต่ชั้นปี1และออกฝึกประสบการณ์วิชาชีพครูเพียง1เทอมเท่านั้น บอกเลยพี่ๆในสาขาอิจฉาสุดๆ
ส่วนที่สำคัญไม่แพ้กันเลย ก็คือน้องๆจะได้ทำงานวิจัย ถ้าผลงานของน้องๆมีความโดดเด่น ผลงานของน้องๆก็จะถูกตีพิมพ์ด้วยค่ะ
เมื่อเรียนจบแล้วเราสามารถทำงานอะไรได้บ้างนะ เมื่อน้องๆเรียนจบแล้วสามารถประกอบอาชีพต่างๆ ได้หลากหลาย ทั้งภาครัฐและเอกชน ไม่ว่าจะเป็นครูวิทยาศาสตร์ นักวิชาการด้านการศึกษา บุคลากรทางการศึกษา นักวิจัย เจ้าหน้าที่ในห้องปฏิบัติการ และอาชีพอิสระที่เกี่ยวข้องกับการใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์
แต่เดี๋ยวส่วนสำคัญก็คือพี่น้องสาขาเราอยู่กันแบบครอบครัว ความสัมพันธ์แบบ Family ครูวิทย์สุดๆ
และทั้งหมดนี้เป็นเพียงแค่ส่วนหนึ่งที่มาแนะนำสาขาวิทยาศาสตร์ ยังมีกิจกรรมอื่น ๆ อีกมากมายที่รอน้อง ๆ อยู่ ถ้าอยากเป็นครูวิทย์ที่มีประสบการณ์ enjoy แบบนี้ ต้องสมัครกันเข้ามาเยอะ ๆ นะคะ
แต่อย่าลืมว่าปีนี้รับสมัครน้องๆที่สนใจมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราถึง 60 คน น้องๆสามารถติดตามข่าวสาร เกณฑ์การรับสมัคร หรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่ Entrance NRRU เพจ Facebook มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมา และวิทยาศาสตร์ทั่วไป NRRU ค่ะ
แล้วสมัครเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกับพวกเรา กันเยอะๆนะครับ